Void function name Parameterless โดยปกติฟังก์ชันทั่วไปจะส่งค่ากลับหนึ่งค่าด้วยคำสั่ง return ใช้ในกรณีที่ไม่ต้องการส่งค่าใดๆกลับ เราสามารถกำหนด return type ใน heading ให้เป็น void และอาจไม่ใช้คำสั่ง return ก็ได้ แต่แนะนำให้ใส่คำสั่ง return เป็นคำสั่งสุดท้ายของฟังก์ชัน การเรียกฟังก์ชันจะใช้รูปแบบที่ หนึ่ง function name แล้วก็ปีกกาเปิดปิด ห้ามใช้การเรียกฟังก์ชันรูปแบบที่ สอง คือ var เท่ากับ function name ปีกกาเปิดปิด เพราะจะไม่มีการส่งค่ากลับมาให้กับตัวแปร var ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ฟังก์ชันที่ไม่มีพารามิเตอร์ ดังตัวอย่าง Parameter passing Pass by val การส่งผ่านค่าพารามิเตอร์จาก main ไปยังฟังก์ชันจะส่งค่าสำเนาไปเท่านั้น จะไม่มีผลเปลี่ยนแปลงใน main Pass by reference การส่งผ่านค่าพารามิเตอร์จาก main ไปยังฟังก์ชัน จะส่งที่อยู่ address ของพารามิเตอร์ไปให้ ดังนั้นหากมีการเปลี่ยนแปลงค่าในตำแหน่งข้อมูลนั้นๆ ก็จะมีผลเปลี่ยนแปลงค่าพารามิเตอร์ใน main Cell by val parameter การส่งผ่านค่า x จาก main ไปยังฟังก์ชัน change จะส่งค่าสำเนาของ x ไปเท่านั้น จะไม่มีผลเปลี่ยนแปลงค่าของ x ใน main Cell by reference parameter Pass by val One away passing ส่งค่ากลับได้อย่างมากหนึ่งค่า โดยผ่านคำสั่ง return expr ลักษณะการเรียกฟังก์ชัน My max call by reference ตัวอย่าง